อ้าวมีอะไรสิบอกลูก
คือลูก
ไป
บ่มีหยังดอกเพคะเสด็จพ่อเพียงแค่ลูกบ่เคยมีชายใดมาเกี่ยวพัน
เมื่อกี้ส่งมาแล้วใช่ไหมส่งส่งอารมณ์มาแล้วใช่ไหมโอ้ไทยเท่เดี๋ยวข้อขาดกันเหมือนพระธิดาเขาขับมาเดี๋ยว
เสียแม่หูก็ได้เลยเพคะ
ไอ้คำ
ไอ้คำ สุขสิบที่ยังกันเรา
มีอย่างในใจคืออำมาอึ้ง
ที่ยังในใจที่อามาคนอื่น
บ่มีหยังดอกเพคะเสด็จพ่อ
เออ
แต่ว่าไอ้คำบ่เคยมีชายใดมาเกี่ยวมาคุยเลยเสด็จพ่อเสด็จไอ้คำเลือกผู้ใดเพคะ
เออแต่ว่าก็หันไปหันไปประมาณเออ
เรื่องนี้พ่อยากดอกไอ้คำเอ้ย พอคิดไปตลอดเรื่องนี้ พอเสเสนาอามาตย์ ให้ไปเป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อให้ ทุกคนเนี่ยมาแข่งบังไฟ ในมือขึ้นสิบห้าคำเดือนหก ถ้าบังไฟองค์ชายเมืองไหนชนะ พอใส่ไอ้ค่ำนี่ละ ถ้าบังถ้าองค์ชายเมืองไหนแข่งบังไฟชนะ องค์ชายผู้นั้นใส่ไอ้ค่ำไปเป็นเมียทันทีเลย
ฮะ พระองค์
เห็นดีก็พี่
อารมณ์อารมณ์นี้หนูแบบกังวลบ่คะ
ไปไปตามน้ำไปแล้วว่าไม่หยัง
พระองค์
แต่ว่าพี่หันหันมาเรียนพี่น้ำเป้เลยหันมาเรียน
ไหนแพ้ม่อมฉันขอเอาด้วยไหมคะ
บังไฟแพ้
แม่นไปคะม่อมฉันของขาดไปคะท่านเมืองไหนบางไฟแพ้ม่อมฉันขอเอาไปคะ
เออเอาตามนั้นก็
โยนใหม่ม่อมฉันนะไปคะ
เอาตามนั้นก็
โอเคไปคะ
หมอลำสมัยใหม่ค่ะ โอเค โอเค
แค่นี้เห็นดีก็พี่ว่า
สมัยเนี่ย
ชีวิตของพี่เลี้ยงได้เกือบเสี่ยงกับความตาย ไอ้คำลอยมีชายต่างเมืองแต่เขา เกือบมันมีแนวบุญพ่อกระเด็นจากมา เป็นพี่เลี้ยงรักษาพระธิดาบ่ได้ ได้ลงปัวดอกผู้สาย ซอยปกปิดเรื่องไว้ย่านถอดใจสิลงปัว
เอาอย่างนี้พี่สุถ้าอย่างนั้นให้อุ้งหญิงลำคู่เอาท่อนนี้ไปสอนกับอุ้งหญิงเข้ากัน แต่แต่ก็ หนูก็ทองมาได้ลูกแต่ว่า แบ่งคนละครึ่งกับอุ้งหญิง เออ มันจะได้มีหมองเรียนด้วยกันลูก เออ
ในชีวิตเออ ชีวิตของพี่เลี้ยงได้เกือบเสี่ยงกับความตาย
ไอ้คำลอย
ไอ้คำลอยมีชายต่างเมืองแต่เขาพุ่น
เกือบมันมีแนวอุ่นเกือบมันมีแนวอุ่นพ่อกระเด็นจากมา
เป็นพี่เลี้ยงรักษาพระธิดาก็ได้ได้ลงตัวดอกผู้สาย
ใช่ อุ้งหญิงขึ้นท่านนี้ ซอยปกปิดเอาไว้
ซอยปกปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้
ย่านโทษใหญ่สิลงหัว
ย่านย่านเรื่องใหญ่สิลงหัว
ย่านโทษใหญ่สิลงหัว
สิลงหัว
เออพระธิดาเอาผัว บ่ให้
บ่ให้ไผได้มาหู พระธิดาเอาผัว บ่ให้ไผได้มาหู บ่ให้ชาบ่ให้ชาวเอ้ยน้องเมือง
ชาวเมืองหูบ่ให้ชาวเมือง เออเด้อ
มันมันล่มเป็นจาก
ท่องให้ไม่ได้ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาหมองอ้วยให้หรอก เอาตามนี้ โอเคแบ่งไปอุ้งยิงไปเอาไปเอาสอง
ซอยปกปิดเอาไว้
ฉากหนึ่งผ่านไป
อีหลาไงก็ได้ซอยซอยปกปิดเอาไว้ เรื่องย่านเรื่องใหญ่ ย่านโทษใหญ่ ซอยปกปิดเอาไว้ซอยปกปิดเรื่องไว้สนอก
เดี๋ยวเขาจะไปเรียนกัน
เรื่องไว้ย่านโทษ
ไป ฉากสองเลย
มันทิมช่วงว่าได้ตัวนี่
ฉากสอง
พระธิดา
พระธิดาสิเอาผัวพระธิดาสิเอา
มันอวยมันต้องอวยเลยพ่อ
แมนมันไปเลยไปเลยกับไปลงเสด็จ
บ่มีหมองเล่น แม่นค่ะ
บ่ให้ไผได้มา
โอเคเอาไปฉากต่อไป
พี่น้องเอ๋ย
ไม่อยาก
มือเสนาใหญ่หน่อยรับคำสั่งองค์ราชา
ถ้าหนูจะไป เก็บของกันเด้อเพราะว่า
ออกไปหลายเมือง
ได้กิน
ออกไปหลายหัวเมืองบอกข่าวข้าวให้เขาหูหลายเมืองเตรียมมาสู่หวังได้ครองนางไอ ข่าวนี้ดังหอดไต่ข้างพื้นพระสุธานาคพักที่นำหน้าหลานปูศรีสุโธ เล่าอยู่เมืองบาดาลส่วนใจกะห้นหอนจังได้มาจากอ่อนขอว่อนหน้าผู้ผู้ อยากมาดูเที่ยวกับเมืองโลกมนุษย์คนซะแล้ว ทางนี้นักภาคพี่น้อง ลงไปเมืองบาดาลพบกับนาคศรีสุโธกับลูกหลานบริวารนาคได้เลยครับ
เอาใส่ละ
ครับผม อันนี้ เขียนมาไม่มีบ่มีเมียแต่ตอนนี้เติมบทเข้าไปเติมบทเติมคำบอกกันเอา เดี๋ยวเรามาจังสีจังสีฮะไม่หรือไม่ไม่ปีมีก่อนกลางบ่ มีมีก่อนนั่นบ่คือก่อนผัวถามบ่ที่ก่อนเก่าเขามีบ่ บ่ที่เขาเรียนมาแม่ที่ชื่อได้บ่
ลาเพิ่นว่าลงเรือลาสาม เพิ่นว่าหัวลงแรงใบสะแพ งสิผู้โลน ละเดือนเสียพวงสิเริ่มต้นดานาสิลนมา และสาวหมอลำแทบสิเป็นพวกป่าเขียนน้ำเพียง อยู่ทางไกล ลำไปทางไหนน้องชายจะบอกมา น้อหา น้อง
สีสุโธนาคเฒ่าเน่าอยู่เมืองบาดาล
สีสุโธนาคเฒ่าเน่าอยู่เมืองบาดาล บริวารทั้งหลายอยู่สบายสุวรรณมือบอกคือกับเจ้าผืนเมืองคนมนุษย์โลกมีทั้งดีท้องป่าอิจฉาแท้ตั้งแต่กัน อันนี้เบ้า เพิ่มบทขึ้นมาได้เล่นบ่พอ
แม้นกับว่ากับว่ากับศรีปทุมมา
อืม สีวัทุมาน้องหลา
เพคะเสด็จพี่
มื้อนี้นะ ทั้งขี้หน้าข้าหน้าขี้ มาหาเฮามื้อนี้ต้องมีเรื่องหยังแท้ลองถามหลานเบิ่งดู
เสด็จพี่เพคะตอนนี้ลูกหลานพ่อท่านได้มาเด้อืมต้องบอกกันสักวันว่าภาคีหน้าขี้หน้าข้านี่คือว่าท่านได้มาปฏิบัติปู่กับยา ต้องนั่งบำเพ็ญเพียรศีลหาซะก่อน
อันนี้เขาอันนี้เขาอันนี้เขาก็แบ่งฉากกันเนาะแต่เขาเอามาเติมมาก่อนคือเขา
นี่ปทุมมาน้องหลา
หรือจะออกหรือจะออก
ทั้งขี้หน้าข้าหน้าขี้
มีฉากหลัง
แต่เศร้านี่
ไม่มีฉากหลังก็ถามเลย
อย่าไปมาเข่าเฝ้าปูดิ ไปใส่ละฮึ
ก็ อันนี้อันนี้บอตัดแล้วท่านอันนี้บอตัด
สู้ สู้จะได้นี่
อันนี้บอตัดก็เว่ากันสองเท่าแล้วก็คือมาแปลกๆเลย เออซุ่มถามคำบอกไปเลย เมื่อนี้หน้าขี้หน้าค่า
ขันจะสั่นเขานางบำเพ็ญ
หน้าขี้หน้าค่าคือเขาแต่งตัวมาแปลกๆสิพากันไปใส่นอ
เอาพ่อเขาออกมาน้ำเลยบ่พ่อ
หลังจากคุยกันจบ ออกมาเลยว่าสั่น
ออกมาเลยบ่
ออกมาเลย ก็คือประมาณเว้ากันสองผัวเมียแล้วก็หันมาถาม ถามบริวารเท่านั้น แต่ว่าความหมายคือเขาจะไปเขาจะไปข้างบนเขาแต่งตัวมาแล้ว
พี่นาคานาคีมื้อนี้มาหาปู่หายาแต่เช้านี่สิควรส่วนกันไปใส่ลูกหลา
บอกปูบอกยาว่าเบิ่งดู
บอกปู่บอกยาเบิ่งดู
เราพังขี้เอ้ย
ละพังขี้เอ้ย ได้ฟังคำจาตามคำขานของท่านปู
อย่าหวานลูกอย่าหวานอย่าหวานสับออกมาเลยปล่อยออกมาเลย
่
เราพังขี้เอ้ยได้ฟังคำจาตันคำขานนอของปู
ละพัง
หลานขอบอกไอ้หูไผ่ไข่แกง ใส่ไปเลยไม่ต้องหวาน
ละ ลันขอบอกให้หูไข่แจ้งสิบ่อำ
อย่าอย่าสับอย่าเร่ง พังคีเอ้ยได้ฟังคำจาต้านคำขานดอกของปูหลานขอบอกให้หูไขแก้งสิบออ่ำเข้าใจไหมให้มันลงเป็นคำเป็นคำไม่ต้องเร่ง
ครับ
ไม่ต้องเร่งแต่ไม่ต้องยืดเข้าใจไหมให้มันลงเป็นคำปอกๆไป
ละพังที่เอ๋ย
หลานอยาก เออ
ได้ฟังคำจาตันคำขานของท่านปู่ลานคอบอกให้หูไขแจ้งสิบ่อำ
เออ
หลานอยากไปเที่ยวกับเมืองมนุษย์ดอกทางบน
เมืองมนุษย์ดอกทั้งบน
เมืองมนุษย์ดอกทางบน
เขาเราลือมาดนไอคำที่ดาทาน
เขาเราลือมาดนไอคำธิดาทานลูกพ่อของผู้ข้องบ้านของเมืองว่างามเด่น
ลูก ว่างามเด่น
ว่างามเด่น
เออ
ว่างามเด่นไผไปเห็นกะลำจ้องไหมปองรวมไหมปองรวมห่วมพระไทย
ไผ ไผสันสันไผ
ไผไปเห็นไผ
ไผไปเห็นกะลำจ้องหมายปองร่วม
ไผไปเห็นกะลำจ้องไหมปองรวมห่วมพระไทย
หมายปองร่วมห่วมผ้าไทย
ห่วมพระไทย
เออฮึ
ถึงพ่อของเพื่อนใดจัดงานใหญ่บังไฟแสน
บังไฟแสนบังไฟแสน
บังไฟแสนจุดถวายองค์แถนอยู่แม้นนเมืองฟ้า
อืม
ได้บ่ครับ
เออ
หลานขอไปเห็นหน้าไอ้คำนะ
หลาน หลานขอไปเห็นหน้าบริกรรมมาหาเจ้าของหลานขอไปเห็นหน้า
หลานขอไปเห็นหน้า
ไอ้คำนางผู้คนสา
ไอ้คำนางผู้คนสาพ่อได้เป็นบุญตาบักพังที่นาน้อยโตนี้อีปูเอ้ย
อีปู อีปูเอ้ยอีปูเอ้ย
โอ้ยละนะ
จังสั่นละปู
จังสละปูหลานอยากมาขอขึ้นไปชมนางไอลูกพ่อของไผก็ได้ย่อย่องว่างามเทิงอยากขึ้นจากธรรมไปบุญใหญ่บังไฟแสน
หมู่เฮาก็เสริมหมู่เฮาก็เสริมคำเว้านำกันเด้อแมนแมนแมนปู
จัดอยู่แดนเมืองขอม